ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ ครับ วันนี้พามาชมรถ อัดฟางครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ อ่ะลงมาโชว์ตัวกันแล้วครับอยู่ที่ อำเภอ บ้านนาครับ จังหวัด นครนายกครับผม ตู้แอร์สวยๆเลยอ่ะ นี่ไปลองที่ไหนพี่
ข้างในครับ
อ๋อข้างใน มาเดี๋ยวให้ช่างอ๊อดบอกสเปคกันหน่อยครับ รถคันนี้สเปคเป็นไงครับพี่
ก็เครื่องยนต์ เจ โอ ครับ สองร้อยหกสิบแรง
ครับ ครับผม
ปั๊มตัวเดิน ยี่สิบสาม ครับ
ครับ
มอเตอร์ ยี่สิบสาม
ครับ
เป็นตัวเดิน สิบสอง
สิบสอง
เค อี ซี ครับ
ครับ
ก็ roller ล่าง สิบเอ็ด ลูก
ครับผม
แท็ก สี่สิบเจ็ด ข้อ
ครับ
สเตอร์ ยี่สิบเจ็ด เอ้ย ยี่สิบเก้า ครับ
สเตอร์ยี่สิบเก้า
ล้อนำ สิบแปด
ล้อนำสิบแปดใช้ล้อนำเล็กเนาะ
ใช่ครับ
ครับตู้อัดเป็นของอะไรครับ
แม็กซี่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ครับ
ครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะตัวนี้
อืม มือ ใช่ครับมือหนึ่งเลย ไม่เคยใช้งานเลยครับ
ครับผม ครับ ตัว ตู้แอร์
ครับ
ลูกค้าถ้าถ้าลูกค้าอยากได้ธรรมดาได้ไหมตัวนี้
ได้ครับ
ราคาก็จะ drop ลงเนาะ
drop ลงไปครับ
ครับผม ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณแปด แปดตันครับ
แปดแปดตันเนาะ
ครับ แปดตันกว่า
ครับ ตัวนี้บรรจุก้อนฟางได้เยอะไหมพี่
ๆก็ น่าจะร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ ถ้าเต็มที่นะ
ร้อยห้าสิบก้อนเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม ตัวนี้สามารถตั้งก้อนฟางได้ยาวเท่าไหร่พี่
สั้นยาวได้ ตลอดได้เท่าไหร่ก็ได้ครับ
อืมส่วนมากก็อยู่เท่าไหร่พี่ยาว
ประมาณเมตรสิบครับ
เมตรสิบเมตร
เมตรสิบถึงเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบประมาณนี้มาตรฐานเนาะ
ครับ
ครับผม ก็ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับเผื่อท่านผู้ชมสนใจ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
สามสามสามห้า
สามสามสามห้า
ครับ
ครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะลองลองเทสระบบ
ลองเทสครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวรอชมกันครับ
ครับ ในนาน้ำเลย
นาน้ำเลยเนาะ อ่ะโอเคครับใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ อันนี้ใครใครคนขับคนไหน
คุณลุงครับ ชื่อน้องมาร์ค
คนคนไหนครับ
ตัวเล็กๆครับ
อ๋อตัวเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวรอชมครับท่านผู้ชม
ครับ
ตัวนี้กองเป็นเป็นกองอะไรครับ แปลง
กองหมายถึง
กองอากาศตัวนี้
เป็น อี เค ร้อยครับ
อี เค ร้อย
ไส้ในนะ
ครับไส้ใน ตัวตัวไอ้ที่เก็บฟางนี่สามารถ พับไอ้ไฮดรอลิกได้
พับไฮดรอลิกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ test ระบบให้ดูด้วยนะ
ครับ
ฝั่งฝั่งนี้อะไรพี่หม้อน้ำหม้อออยเหรอ
เครื่องยนต์ครับ อ๋อ หม้อออยอยู่ฝั่งนี้ครับ หม้อน้ำอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อไอ้ตรงนี้ฝาครอบไว้เฉยๆอืมเดี๋ยวให้ช่างช่างออสเปิดให้ดูหน่อยว่า
ครับ ใช่ครับ เปิดดูได้
ระบบเป็นยังไงเนาะ อ่ะอากาศก็ร้อนหน่อยนะครับ โอ้นี่ครับ ขึ้นไปดูครับ ตัวนี้เป็น เจ โอ แปด สองร้อยหกสิบ หม้อน้ำหม้อออยวางด้านหลังครับผม ใช้เป็นเทอร์โบของอะไรพี่
เทอร์โบติดตัวครับ กาเลต
กาเลตเนาะ
ครับ
ให้ชมระบบ วางปั๊มกันหน่อยครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมฟาง
พี่แค่พี่เพราะว่ามันก็อย่างที่เห็นนะที่เลี้ยวเข้ามา
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ไม่เกี่ยวเลย
อีกสักสองเดือนเลย
โอ้เขาวางระบบได้สวยมากเลยอะ
ได้ อ่าลงทุ่งตรง ก่อนที่ผมจอดรอตรงนั้น แต่ฝั่งนี้
นะครับ
สามสิบไปเยอะ
ตู้แอร์
ไม่รู้นะมุม
ก็ทะลุออกไปตรงยี่สิบเก้าทะลุออกไปปีแล้ว
หน้าใหญ่มากเลยอะ
แล้วแต่เราอยาก
อืม
สวยงามมากครับ จะมีปั๊มปั่น
เออนี่น้ำมัน อืม
น้ำมันเหรอ
อืม
ช่างออสปั๊มตัวนี้ปั่นหน้าเหรอ ปั่นตู้
ใช่ครับ ปั่นระบบเครื่องอัดครับ
ในถังมีติดตัวเยอะไหมพี่
อืม
ประมาณสองสิบได้
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ
แกะกล่องเลย หรือหรือเพิ่งมาทดลอง
ทดลองมาแล้ว
เดี๋ยวรอรอชมครับ ตอนเทสระบบ
ผมไปดูที่โน่นมาไป อยู่บันหมี่พัน วิ่งไปอาดฟางกันนะไป
อืม
เอา พวกนิวเนี่ยวิ่ง ไปดูรถที่นี่ด้วย รถ อัดรถอ้อย อัดใบอ้อย
อืม นี่ก็อัดได้แบบว่า
ไม่รู้เขา ลูกพี่ก็อยู่ไอ้ที่พัฒนาก็เป็นช่างนะ
อืม
ทดสอบ แปลงเครื่องแปลงอะไร แปลงตู้อัด นี่ก็แปลงมานิวแลนด์จอดอยู่นะ
อืม แต่ขาเกียร์ใช่ไหม
ใช่แปลงกัน ก่อนเป็นขามิเนียมขาโค้ง
อ๋อใช่
แว่น
เป็นรางวิ่งกันนะ
เออเป็นรางวิ่งโอ้โห
ก่อนได้
ติดเมื่อไรเมื่อนั้นนะหัก
อืมฮะ
อ่า
ล้าง
ล้างมั่ง
ที่ผมแปลงเป็นเกลียวเหมือนจอห์นเดียร์นะ
นี่แปลงมาเป็นขาเกียร์ขาเหล็ก
ดูเขาวางระบบได้สวยงามมากเลยครับ ปั๊ม
ถูกทุกมัด
ปั๊มเบอร์ยี่สิบสามครับ
ประกอบนะ
มันก็เหมือนงูเลย
วางตกรู ตอนนี้เวลาทดลอง
บล็อกมันกว้างเท่าไหร่เนี่ย
สามหกสี่หก มาตรฐานทั่วไป
อ่ะ มาเทสหน้างานจริงครับ อ่ะ เดี๋ยวลงมาข้างล่างหน่อย น้ำหนักอยู่ที่แปดตันนิดๆนะครับ ดูหน้าเขาดิ ใหญ่มากเลย อู้หนวดติดติดดินมาเลย ทางลงมันชันครับ ยังรอเลยอะ
มีจะบอกโต๊ะช่วยผ่อนอะไรนะครับ
โอ้ สุดจัดครับ เดี๋ยวส่วนราคานี่ โทรสอบถามช่างอ๊อดได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า ครับ ติดต่อได้เลยครับ จะเป็นตู้อัดรุ่นไหนก็จัดให้ได้หมดครับ เดี๋ยวรอเทสนี่ครับ ก็จะมีน้ำหน่อยเนาะ เดี๋ยวรอชมครับ บรรจุก้อนฟางนี่ ได้เป็นร้อยครับ ร้อยกว่าเลย
ชมมาเลยนะ
เดี๋ยว
สุดจริงๆครับ
ออสเตรเลียได้ครับ
ก็พามาชม รถอัดฟางของ อ๊อดเจริญการช่างนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ นครนายกครับ อำเภอ บ้านนาครับผม โอ้ เขา ชอบระบบเขาครับ วางปั๊มได้สวยมากเลย สุดจริงครับ เดี๋ยวต้องรอชมครับว่าจะเร็วแรงไหม